ทำยังไงไหนมีทำให้ปู่ดูสิ
เอา ดีนะ ช่วย
ก็ไม่ไปหาหมอแล้วก็แม่ปองรักไม่ยอม
ไหนทำให้มีเสียงให้ดูหน่อยสิ
ไม่เห็นตา
แต่อยู่ห่างออกไปหน่อยรู้ใช่ไหมว่าการแกล้งเพื่อนมันไม่ดีนะ
พูดกับ เขาด่า เป็น
ถึงนักบอลจะเป็นคนแปลกๆก็เถอะ
กับ กับอย่างนี้
ก็ช่วยเข้าใจเธอด้วยเหมือนกับพระเยซูนะ
อันนี้
ไหนทำให้ปู่ดูหน่อยสิ
พอได้แล้วค่ะ
ไม่แหละไม่ที่จุดนะ
พ่อหนูจริงไหมเนี่ย
เจ็บ
ไม่มี
นอนดีๆนะนาโมแล้วเจอกันพรุ่งนี้
ทำมาอยู่นะด้วยนะ ดู
แล้วอันยาวอ่ะ
อันดาวอันดาวหมุนไม่ได้
ทำไมอยู่ไม่ได้
อันดาวเกินไป ไม่บุญเดียวบ้างมาลองดาได้
อืม เหรอ แล้วเอามาทำอะไรอะครับ
อามารีโรบอทปู
เอามายิง robot ปู่
เขียวเดินเขียวเดินสีแดงสีเขียวสีส้ม
โร robot อันไหน
ผมที่ปูเดิน
ที่มันเป็นรถเหรอ
ไม่ ส่วนที่เดินปูแน่
อ๋อ
ไม่อยากขายอยู่ ไม่อยากขายอยู่
นี่ไม่ได้ถ่ายรูป
ปูทำอะไร
ปู่ถ่ายวิดีโอ
ไม่อยากขายอีกโอ้
เอาคนหล่อมันก็ต้องถ่ายกันหน่อยสิ
อยากต้องสอบ
ลาหล่อไหมอ่ะ
ตลอดตอน
หล่อตอนไหน
แล้วก็เรียนเนี่ย
หล่อหล่อตอนเย็น แล้วตอนกลางวันไม่หล่อเหรอ
สวัสดีครับ
เราตอนเยอะๆเลย
หล่อตอนเยอะๆเลย
เจ็บเจ็บ
เต็มเต็ม
นะ
ผมขอโทษครับ
อันนี้เป็นปืนยิงนะ
เธอเป็นน้องสาวคนเดียวของฉัน
ไม่ใช่
ฉันไม่สนว่านายจะพาไปเที่ยว
ช่าง
แล้วไปกินซิลเลอร์มามีมีอะไรมามั่งอ่ะ
ที่ไหน แต่ทำให้ฉันหนักหน่วงอย่างวันนี้อีกนะ
กินอะไรมามั่งซิลเลอร์
โอเค
ฮะ
นี่เป็นคำขอ
เอาไปกินข้าวมา
กินผักเปล่า
ไม่กินผัก
แล้วกินสเต็กเปล่า
กินข้าวเค้ก
กินสเต็กอะไร
เค้ก อุ้ยบ้าไปไหนมา
ป้าจะจอดรถ
เหรอ
เราไม่นอนแล้วเหรอ ฮะ ก็หลบสิ เราไม่นอนแล้วเหรอ
เรื่องอะไรไปยื้อ
ฮัลโหล
หมอว่าไงบ้าง
สนใจอยู่นี่นะ
รอฟังผลเสาร์หน้า
ไม่ใช่แก
อาทิตย์หนึ่งเลย
โอ้ชายลาเลย
เจาะเลือดไปหลายขวดเลย
โอ้น้ำตก โอ้น้ำตกสวยจัง พี่ลาถ่ายรูปหน่อยพี่ลาถ่ายรูปตรงนี้ก่อน พี่ลาพี่ลาหันมามองปู่หน่อย พี่ลาพี่ลาครับพี่ลา
มาดู มาดูเดี๋ยวไหนด้วย
อะไร ไหน ไหนอะ
ไม่ไหนมาเริ่มเลยฉันที่โยนกู
อะไร อะไรครับ
ป้า
ไหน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  อันนั้นตัวเล็ก ไหนลามาหันมามองปู่หน่อยปู่ถ่ายรูปหน่อยลาครับลา
มาดูปลาก่อน
ฮะ
มาดูปลาก่อน
นู่นนู่นทางนู้นตัวตัวใหญ่ทางนู้นตัวใหญ่ ลา
ไหน
นู่นตัวใหญ่เนี่ยไปดูตรงนู้นลูก อืม
อันไหน
อืม อืม
ไหนพี่หนุ่มดูปลาความมาถึงได้ไหนไหน ไม่อยากกินข้าวใจแล้วปู่ป้าป้า ปู่จะดูแล้วเลย นี่มาตรงนู้นเหรอน่ะ มามาดูตัวใหญ่พี่
โอ้ตัวใหญ่กว่าลาอีกอ่ะ
นี่ไงเรือจับปูด้วยแรงมาก โอ้เลยเรื่องใหญ่ดีเลย
เอากลับบ้านเปล่า เอาปลากลับบ้านเปล่า
ไอ้ไอ้เนี่ยมันฟาดทีหลังหักเลยนะน่ะ ปลาช่อนอเมซอน
ปลาอะไรอ่ะ เหรอ โอ้ย
แล้วออกมาแล้วออกมาแล้ว
ตัวมันใหญ่มากเลย
เฮ้ยไม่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 ใช่
ไป
อยู่ชั้นสองนะ
ไป
ไป
ไปขึ้นลิฟต์
เอาไว้พาจัด ครูกำลังเขียนพาแอบคุณครูเอามาที่
ปวดฉี่ไหมลูก
อยู่ญี่ปุ่นก่อนที่
ชั้นสอง
พูด ที่พูดญี่ปุ่น
ปวดฉี่ไหมครับ
ไม่ไหวครับ จื้อ มาดูข้างใน มาดูข้างในปู่มาดูข้างใน
เราอยู่ชั้นเราอยู่ชั้น G
พอด
เราจะไปชั้นสีอง
พอไปมีสองเรา ตอนมีการจีเหรอ
ใช่
ไม่ขอมีการจี
นี่ไงเราอยู่ชั้น G มาแล้วลิฟต์มาแล้ว
ไปกัน
โอ้สวยจัง
ใช่
สวยไหม
ไหว
โอ้ยลิฟต์ขึ้นแล้ว
บ๊ายบายยัง
อืมตัวจัง
กลัวไหมลูก
ตัว อู้ สีขาว
ถึงแล้วไปได้
ไม่ตัว